ได้รุ่นรถที่ถูกใจแล้วแต่ยังไม่กล้าจองกลัวว่าเครดิตตัวเองจะไม่ดีไม่มั่นใจในเครดิตตัวเองกลัวจองไปแล้วไฟแนนซ์ไม่ผ่านไม่ได้เงินคืนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่หลายท่านมีความกังวลนะครับแต่ตัวนี้สามารถแก้ไขได้นะอย่าเพิ่งจองเรามาเช็ควงเงินกันก่อนครับวิธีการเช็ควงเงินก็เป็นการยื่นกู้อีกรูปแบบหนึ่งที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองผ่านแอปพลิเคชันในมือถือของเรานะฮะโดยที่เรายังไม่ต้องจองรถใหม่เพราะอย่างที่บอกว่าหลังจากที่จองไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าโชว์รูมนั้นๆเนี่ยเขาจะคืนเงินจองเราหรือเปล่าถ้าไฟแนนซ์เราไม่ผ่านหรือคืนจริงแต่ว่าอาจจะใช้เวลานานนะครับด้วยความที่เป็นรูปแบบบริษัทเนี่ยเขาโอนนานอยู่กว่าที่ตังจะเข้าบัญชี มาทำไปพร้อมกันครับโหลดแอปได้เลยมาหน้าที่หน้ามือถือกันครับทุกคนใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ Krungsri Auto ครับของกรุงศรีนั่นเองนะฮะ กดเข้าไปที่แอปครับไปที่คำว่าขอสินเชื่อรถยนต์ครับกดไปที่คำว่าพร้อมออกรถหรือรับวงเงินครับ ใส่รหัสเสร็จปุ๊บเขาจะเด้งมาหน้านี้ครับให้เรากดไปที่ขอวงเงินสินเชื่อนะครับจะมีแยกกันระหว่างรถยนต์กับจักรยานยนต์ครับกดไปที่ขอวงเงินสินเชื่อใหม่ครับ ก็มาเลือกที่คำว่าซื้อรถใหม่ครับมีโชว์รูมแล้วหรือยังให้กดออกว่ามีแล้วนะครับแล้วก็กดยืนยันการสมัครเข้ามาในหน้านี้เราเลือกแบรนด์รถยนต์ครับ BYD ครับ แล้วก็เลือกรุ่นรถนะฮะหรือว่าบางรุ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีในนี้ก็เลือกเป็นตัวที่ราคาใกล้เคียงหรือว่าตัวราคาสูงไว้เลยก็ได้นะฮะของตัวเองเลือกเป็นตัว Sea Lion ครับ หน้านี้เป็นหน้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะเราก็ใส่ข้อมูลเข้าไปหลังจากกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วด้านล่างจะมีคำว่าถัดไปกดไปได้เลยครับ จะเด้งมาหน้านี้ครับความสามารถในการชำระค่างวดครับผมถ้าเราเป็นพนักงานประจำนะฮะอาชีพเนี่ยเราใส่เข้าไปเลยตามความจริงเลยนะครับที่เราเป็นอยู่นะฮะแล้วก็บริษัทต้นสังกัดคุณมีสลิปเงินเดือนหรือไม่นะฮะ ข้อมูลรายได้ฮะใส่ข้อมูลรายได้หลักเข้าไป ใส่รายได้เสริมถ้ามีงานพิเศษก็ใส่เพิ่มเข้าไปด้วยนะฮะ แล้วก็ในช่องนี้นะฮะเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพนะฮะเราก็ใส่เข้าไปต่อเดือนเราใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่ กดประเมินความสามารถนะฮะอันนี้เป็นการประเมินเบื้องต้นนะฮะว่าเราสามารถผ่อนได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เรามาช่องนี้ครับดำเนินการต่อครับสำหรับช่องนี้ก็จะเป็นการยืนยันตัวตน NDID เนี่ยจะน่าจะสะดวกที่สุดแล้วเพราะเราสามารถที่จะใช้ แอปพลิเคชันอื่นได้นะฮะของกสิกรของ SCB อะไรก็ได้ในการสแกนหน้านะทุกคนนะเพื่อยืนยันตัวตนนะฮะนี่เราก็กดให้ความยินยอมของเขาไปก็ข้อมูลเบื้องต้นของเราก็ประมาณนี้แล้วก็เรากดให้คำยินยอมครับ กดดาวน์โหลดครับมีบางท่านที่ตรงช่องตรงนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นนะฮะเพราะว่าอาจจะไม่เคยไปเสียบบัตรสแกนหน้าที่หน้าเคาน์เตอร์อะไรก็แล้วแต่ให้ลองติดต่อดูลองอ่านข้อมูลตรงนี้ดูนะฮะถ้าทำไม่ได้นะเขาจะให้เราเลือก ช่องทางที่เราต้องการนะฮะเลือกผู้บริการที่เราได้ลงทะเบียนไว้ผมได้ลงทะเบียนไว้กับกสิกรผมก็กดกสิกรไป กดยืนยันเพื่อเชื่อมต่อครับ กดถัดไปครับ ก็จะเด้งไปที่แอปกสิกรนะฮะแอปกสิกรก็จะเด้งขึ้นมาเห็นไหมเราก็กดเข้าไปตัว นี่ฮะตรวจสอบการยืนยันข้อมูล NDID นะฮะกดยอมรับ นี่ฮะกดยินยอมครับ กดสแกนใบหน้าครับหลังจากที่เราสแกนใบหน้าได้แล้วนะฮะรูปร่างหน้าตาจะขึ้นมาแบบนี้ไหน กดดำเนินการครับ กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ ผมยอมรับครับ เรียบร้อยครับผมก็กดตกลงนะฮะทีนี้เราก็กลับไปที่ตัวแอป Krungsri Auto นี่ฮะรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะกด refresh นะฮะ เห็นไหมครับพอเสร็จเรียบร้อยก็จะเด้งมาหน้าตรวจสอบตัวตนสำเร็จ ก็จะมีข้อความเด้งมาด้วยนะครับกดถัดไปครับ กดกลับสู่หน้าหลักครับเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะขอสินเชื่อรถยนต์ครับ สินเชื่อพร้อมออกใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งเลยนะฮะในขั้นตอนนี้ประมาณสัก 2-3 รอบเลย เนี่ยฮะในหน้านี้เขายังบอกว่าตรวจสอบเครดิตเรากดดำเนินการต่อครับ นี่ฮะได้รับข้อมูลเรียบร้อยแล้วกดกลับนะครับเข้ามาอีกทีครับ เหมือนเดิมเลยฮะ ก็จะวนอยู่ในหน้านี้ครับประมาณสัก 2-3 ครั้งนะครับทุกคน ซึ่งในขั้นตอนนี้ถ้าเราได้รับการอนุมัติเนี่ยตัวแอปพลิเคชันเขาจะเด้งวงเงินขึ้นมาให้เลยนะฮะว่าเราสามารถกู้ซื้อรถได้ในราคาเท่าไหร่บางคนได้1ล้านบางคนได้2ล้านตามภาพนี้นะฮะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ นะฮะหรือว่าใครที่ไม่เข้าเงื่อนไขเขาก็จะบอกว่าข้อมูลที่ให้มาไม่เข้าเงื่อนไขหรือไม่ได้รับการอนุมัติบางคนไม่เข้าเงื่อนไขแต่ว่าสามารถที่จะนัดเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเซ็นที่บ้านได้ถ้ามั่นใจว่าในเรื่องของรายได้เรื่องของเครดิตเรื่องของภาระตัวเองสามารถที่จะกู้ซื้อรถคันนี้ได้นะครับหรือว่าหลายๆท่านที่อายุเยอะแล้วนะฮะเกิน60ขึ้นไปหลายท่านก็ไม่สามารถที่จะกู้ผ่านนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจครับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเขาไม่มีฐานการ รายงานเครดิตเงินเดือนอะไรก็แล้วแต่นะฮะรับเงินด้วยตัวเองทำยากมากเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจทำอาชีพอิสระอะไรก็แล้วแต่ที่แนะนำนัดให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเซ็นดีกว่าครับนี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เอามาฝากทุกคนนะฮะก่อนที่จะ จองรถยนต์ถ้ารู้สึกไม่มั่นใจสามารถทำแบบนี้ได้ครับทุกคนครับไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะฮะไม่เป็นทางลัดให้ทุกคนได้ลองประเมินกันนะฮะนอกจากของกรุงศรีแล้วยังมีของกสิกรด้วยเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอากสิกรมาทำให้ดูนะฮะว่าทำยังไงเผื่อใครที่เป็น FC ของกสิกรอยากจะใช้กสิกรอยากจะใช้สินเชื่อของกสิกรอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้บอกหมดทุกอย่างครับมีหลงหลงลืมลืมบ้างติดตรงไหนฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมตรีฮะ Sales Specialist BYD CG บางใหญ่ทุกช่องทาง bydmanth ครับ